สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเล ทะเลอยู่ใกล้ๆ ตรงนี้นี่เอง เสียงที่ท่านได้ยินอยู่นั้นคือเสียงคลื่นซัดสาดครับ โอ้โห บรรยากาศดีมากเลย ที่นี่ หาดสุวรรณเกลียวทองนะครับ ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดครับ มีชายทะเลที่สวยงามมากเลย วันนี้จะพาเพื่อนๆมาเดินเที่ยวชมกันสักนิดนึงนะฮะ มีใครเคยมาแล้วบ้าง คอมเมนต์หน่อยแล้ว นี่ครับ ชายหาดเป็นชายหาด ผืนทรายนะฮะ น้ำทะเลตอนนี้ใสมากเลยดูดิ นี่ น้ำใส โอ้โห มองไปสุดลูกหูลูกตาเลยฮะ ปัจจุบันที่ตรงนี้นะฮะ ดูเหมือนว่าน้ำทะเลนั้นได้กัดเซาะนะฮะ พื้นชายหาดไปเยอะอยู่พอสมควรนะครับ เหลือห่างจากถนนแค่นิดเดียวเองนะครับ นี่ฮะดูดิ โอ้โหเขาจะมีไม้ อันนี้น่าจะเป็นต้นไม้ต้นสนนะครับ ต้นสนก็คือต้นแบบนี้แหละนะฮะ เนี่ยนะฮะ มันจะเป็นไม้เนื้อไม้ที่แข็งแรงมากเลยนี่แหละครับ ถ้าถูกน้ำกัดเซาะเราจะเหลืออยู่แค่นี้ฮะ แต่ไม้เหล่านี้จะทนมากเลยนะครับ จะพาเพื่อนๆเดินมาเที่ยวชายทะเลครับ สวยงามมากเลยที่นี่มีใครเคยมาแล้วบ้างคอมเมนต์ด้วยนะจ๊ะ ที่นี่ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ มีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากเลย ในช่วงยามเย็นๆนะฮะก็จะมีชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้ๆแถวๆนี้เขาก็จะมาพักผ่อนหย่อนใจมานั่งชายทะเล บางคนก็จะเอากับข้าวมานั่งกินกันชายทะเลก็มีนะครับ บางเทศกาลก็จะมีนักท่องเที่ยวนะครับนะมาเที่ยวที่นี่กัน ต้นไม้เหล่านี้นี่ถูกน้ำกัดเซาะจนผุพังหมดแล้วฮะ ต้นนี้ต้นใหญ่มากเลย สวยงามมาก นี่ครับ ท้องทะเลแสนกว้างใหญ่ พ้นออกไปไกลสุดตา มีนกอะไรเนี่ย ต้นไม้เหล่านี้นี่โดนน้ำกัดเซาะจน ถล่มลงมาเลยนะเนี่ยนะฮะ ดูดี ก็จะเหลือแต่ซากปรักหักพังเนาะ นี่ถ้าเกิดว่าคนที่ชอบต้นไม้แบบธรรมชาติธรรมชาตินะเขาก็จะเอาต้นไม้เหล่านี้นะครับเอาไปประดับตามบ้านเนาะ เสียงคลื่นซัดสาดครับบรรยากาศยามบ่ายๆที่นี่ครับโอ้โหดูดิพาเพื่อนๆมาเดินกินลมชมวิว <laughs> ดูครับต้นสนนะฮะนี่ฮะ จะมีต้นสน สวยงามมากเลย สมัยตอนเป็นเด็กๆนะฮะก็ชอบมาเดินตามชายหาด เพราะว่า ตามชายหาดเนี่ยเขาก็จะมีอะไรลอยมาเต็มไปหมดเลย <laughs> บางทีก็จะมีสิ่งต้องห้ามด้วยนะ เราห้ามไปหยิบนะฮะ <laughs> อย่างเช่นวัตถุนะฮะวัตถุที่มันเป็นวัตถุที่ เราไม่รู้จักอะไรประมาณนี้นะครับอย่าไป หยิบมาเล่นไม่ได้นะครับเดี๋ยวมันเป็นบึ้มขึ้นมาซวยเลยนะฮะ โหบรรยากาศดีมากเลยครับเพื่อนๆครับ วันนี้ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆมาเที่ยวชายทะเลแถวๆบ้านผมเลยนะฮะโอ้ ต้นนี้น่าจะเป็นต้นปอครับ ต้นปอนั้น ใบของเขานั้นก็จะเอาไปทำห่อหมกได้นะครับนี่ มีใครยังไม่รู้เนาะ ส่วนผมเองนะแถวบ้านผมเนี่ยนะฮะเขาก็จะนำใบปอแบบนี้แหละครับนะฮะนี่แหละครับสามารถที่จะเอาไปทำห่อหมกได้ก็คือเอาไปห่อหมกได้ใบมันกินได้นะครับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะด้วยความเข้าใจของผมนะฮะที่เขาบอกว่าใบปอใบปอน่าจะเป็นใบปอแบบนี้แหละครับนะฮะที่เขาเอาไปทำห่อหมกคือเอาไปห่อนะครับเอาเนื้อห่อหมกใส่แล้วก็เอาไปห่อ มันสามารถกินได้ หรือเปล่า แต่น่าจะกินได้นะเขาบอกว่าเอาใบปอนี่แหละนะฮะนี่แหละครับต้นของมัน มันเป็นต้นไม้ธรรมชาติที่เกิดขึ้นมาอยู่แถวๆ กับชายหาดนะฮะ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยอ่ะดูสิ นี่สวยไหม ดูมุมนี้ครับโอ้โหได้เลย มุมนี้สวยนี่ ดูแบบธรรมชาติมากเลยนะฮะที่นี่สวยงามมากเลย เขาก็จะนำหินเอามา เทลงไว้เพื่อกัน ตลิ่งพังนะฮะแต่มันก็ยังไม่วายครับอะไรจะไปสู้น้ำได้เนาะ น้ำมันก็ยังกัดเซาะอยู่ดีนี่แหละครับต้นปอ ที่สามารถเอาไปทำเอาไปห่อหมกได้น่าจะอย่างนี้หรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจแต่คิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้แหละฮะ โอ้ ต้นไม้เหล่านี้นี่สวยมากเลยนะถ้าเกิดว่าเอาไป ปักไว้ที่บ้านนะครับแล้วก็ นำกล้วยไม้เอามาเกาะไว้นะมันจะแจ่มมากเลยนะฮะดูดิ ไม้แบบนี้มันจะทนมากเลย สวยมากครับ มีใครเคยมาแล้วบ้าง ส่วนรถของผมนั้นก็จอดอยู่ตรงนี้ โอ้โห ธรรมชาติสร้างอะไรมาได้สวยงามมากเลยดูสิ นี่แหละครับสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ สวยงามมาก นี่แหละฮะ ชายหาดของสุวรรณเกลียวทอง มีผืนชายหาดที่สวยงามเหมือนกันนะครับ นี่ก็คือต้นสน นี่ สวยครับ อันนี้เขาน่าจะตัดยอดไปแล้ว แล้วก็น่าจะเหลือแค่กิ่งที่มันออกมานะฮะมันไม่ตายง่ายๆนะต้นสนเนี่ยมันเป็นอะไรที่ตายยากพอสมควรนะครับ มันจะแตกหน่อแตกใบ นะ มันเป็นต้นไม้ที่มีใบแบบว่าดูดิ <laughs> ใบของมันมันจะเป็นแบบนี้นะฮะ ดูดิมันไม่เหมือนชาวบ้านเขานะใบมันไม่ได้เป็นแบบว่าบางๆเป็นผืนๆอย่างนั้นนะมันเป็นใบเหมือนเป็นเส้นๆออกมา <laughs> ดูดิฮะนี่ โอ้แล้วมันมีลูกด้วยนะ ลูกของมันนั้นเวลาที่มันมีลูกปุ๊บมันก็จะตกลงมาสู่พื้นดินแล้วลูกของมันนั้นก็จะลอยตามน้ำไปแล้วมันก็จะไปบังเกิดอีกนะฮะ นี่ต้นสน ถ้าว่ามีโอกาสเดี๋ยวจะเดินพาไปหาลูกของมันนะฮะอันนี้เป็นต้นเสม็ดครับ ต้นเสม็ดโอ้โหที่เขา ไปหาเห็ดเสม็ดนะครับเพื่อนๆครับเห็ดเสม็ดเนี่ยมันก็จะเกิดมาตามโคนต้นไม้แบบนี้นะครับ นี่ครับที่เขาเรียกว่าต้นเสม็ดเนาะ มันมีเสม็ดขาวเสม็ดแดง น่าจะเป็นอย่างนั้นนะด้วยความเข้าใจของผมนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นต้นเสม็ดขาวเสม็ดแดงมันจะเป็นต้นแบบออกแดงๆนิดนึงนะฮะเปลือกของมันเนี่ยจะหนามากเลยมันสามารถลอกได้ด้วยนะครับนี่เห็นไหมฮะ ชาวป่าที่เขาเข้าป่ากันนะฮะเขาชอบเอาเปลือกต้นเสม็ดนี่แหละเอามาเผาไฟเพื่อจะก่อไฟนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเชื้อฟืนอย่างดีเลยนี่ฮะ นี่อันนี้ก็คือต้นเสม็ดแต่ว่ามันล้มแล้วนะ เนื่องจากมันอยู่แถวแถว ริมทะเล มันก็เลยถูกคลื่นกัดเซาะ เนี่ยดูดิเนี่ยเห็นไหมครับดูไม้เนี่ยเห็นไหมฮะ มันจะเหลือแต่เนื้อไม้เหลือแต่แก่นไม้อย่างเดียวนะดูดิเห็นไหมครับ โอ้แม่เจ้า มันสวยมากนะครับอันนี้นี่น่าจะเก็บเอาไปแบบว่า เอาไป ขายได้เนาะ นะฮะ <laughs> เพราะว่าเอาไปให้ต้นไม้เกาะไง ไปให้กล้วยไม้เกาะนะครับเนี่ยเอาไปแฝนไว้แล้วก็ให้กล้วยไม้มาเกาะ เข้าท่าดีนะ เนี่ยมันจะเป็นเหลือแต่แก่นไม้เห็นไหมครับ สวยงามมากเลย โอ้ เราเก็บเอาไปดีไหม <laughs> เอาไปแฝนกล้วยไม้เรากล้วยไม้ของเราก็มีนะครับ เข้าท่าดีสวยดีเอาไปด้วย <laughs> นี่ฮะ ต้นเสม็ด มันโดนน้ำกัดเซาะแล้วมันก็ล้มนะอันนี้ก็จะเป็นต้นสนนะครับ เนื้อไม้ของต้นสนนี่ก็เหนียวไม่เบานะ ถ้าตัดตอนที่ มันยังสดๆเนี่ยตัดได้นะครับแล้วก็ตอกตะปูก็ตอกได้แต่ถ้าเกิดว่ามันแห้งแบบนี้แล้วเนี่ยต้องบอกว่าถ้าจะตัดมันนี่ตัดยากมากแล้วก็ตะปูนี่ตอกแทบจะร้องไห้เลยอ่ะไม่อยากจะเข้านะครับเพราะเนื้อไม้ของต้นสนเนี่ยต้องบอกว่ามันแข็งมากเลยนะฮะ นี่ไงต้นเสม็ดนะฮะมันล้มแล้ว เห็นไหมครับ เนื้อไม้มันก็แข็งไม่เบาเหมือนกันนะ ส่วนมากมันจะเกิดตามอยู่แถวแถว ป่าชายเลน หรือไม่ก็เกิดอยู่แถวๆตามชายหาดอะไรประมาณนี้นะครับที่เพื่อนๆหลายคนกินเห็ดเสม็ดกันนี่แหละครับต้นของมันนะครับ เนี่ยแล้วก็ใบของต้นเสม็ดมันก็จะเป็นอย่างนี้เวลาที่มันโตนะฮะ โตเยอะๆมันก็จะมีฤดูกาลที่ผลัดใบใบมันก็จะร่วงเวลาใบมันแก่ๆแล้วเนี่ยมันก็จะร่วงนะครับ จะให้เพื่อนๆดูนะ ใบแบบเนี้ยเนี่ยที่มันแก่แล้วเนี่ยมันก็จะร่วงลงสู่พื้นดิน ก็ไปอยู่โคนต้นมันนั่นแหละพูดง่ายๆนะครับ แล้วเวลาที่ พอมันทับถมกันเยอะๆพอมันร่วงไปสู่โคนต้นของมันเยอะๆมันก็จะไปทับถมมันก็จะเกิดความชื้นนะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันมีเชื้อเห็ดเสม็ดขึ้นมาได้อย่างไรนะฮะพอมันเกิดความชื้นเนี่ยนะเวลาที่ฝนตกเนี่ยต้องบอกว่ามันก็จะ มีเห็ดงอกออกมาจากใต้ใบมันนี่แหละนะฮะออกมาจากที่มันทับถมกันนี่แหละ คนต้นเสม็ดเนี่ยที่เขาไปหา เห็ดเสม็ดกันก็คือนี่แหละครับคือต้นของมันนะ เพื่อนๆหลายคนก็คงจะมีโอกาสได้เคยกินนะ เห็ดเสม็ดนะครับนี่คือต้นเสม็ด ที่เพื่อนๆได้กินเห็ดเสม็ดก็คือนี่แหละครับมันมาจากต้นแบบนี้แหละฮะ คือใบมันจะร่วงไปทับถมกันเยอะๆแล้วเวลาฝนตกมามันก็จะเกิดความชุ่มชื้นทำให้เห็ดเสม็ดนั้นมันงอกครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากเลย สุดยอดอันนี้เป็นต้นอะไรเอ่ยเหมือนต้นสับปะรดเลย <laughs> เหมือนลูกสับปะรดเลยเนี่ยดูดิ ตามชายทะเลมันก็มีผลไม้แปลกๆเหมือนกันนะ มันเป็นผลไม้หรือเปล่าเนี่ย เข้าท่าเนี่ยคล้ายๆลูกสับปะรดเลยดูดิแต่มันคงกินไม่ได้มันแข็งเป๊กเลย ไม่เห็นมีใครเคยกินมันเนาะ ไม่รู้เขาเรียกต้นอะไรมันมีหนามด้วย โอ้โห มันคล้ายๆลูกสับปะรดเลยอ่ะ โอ้แม่เจ้า ดูดิ โอ้โหนี่เหมาะแก่การนั่งเล่นเลยนะเนี่ยดูดิเพื่อนๆครับ บรรยากาศโอ้โหได้เลยดีมาก วันนี้พาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลครับมีใครเคยมาแล้วบ้างครับ ชายหาดสุวรรณเกลียวทองนะฮะ พิกัดอยู่ที่ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านผมเลยนะฮะ นี่โอ้โหดูวิวนี้ครับดูฮะให้ดูนี่ ป๊าดต้นสนเยอะแยะมากมายเลยครับดูสิครับ นี่แหละฮะต้นสน มันจะมีลูกของมันนะฮะเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินไปดูนะว่าลูกของมันเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไรเวลาที่มันตกสู่พื้นดินแล้วนะครับนี่ฮะเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะ เวลามันร่วงสู่พื้นดินนะครับ มันก็สามารถที่จะงอกได้ด้วยนะฮะนี่ครับลูกต้นสน นี่จะเก็บให้ดู นี่ไง นี่ครับ เวลาที่มันร่วงสู่พื้นดินนะแล้วมันก็จะลอยไปตามน้ำเรื่อยๆลอยไปตามน้ำเรื่อยๆถ้ามันงอกมาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวจะพาไปดูต้นเล็กๆนะ มันก็จะกลายเป็น ต้นสนที่เพิ่งจะงอกมา เดี๋ยวจะพามาเดินดูนะฮะน่าจะมีอยู่เนาะเนี่ยนะฮะลูกมันก็จะหล่นเต็มไปหมดเลย มันก็จะลอยไปตามน้ำนะครับถ้าเกิดว่าคลื่นซัดสาด เยอะๆเข้าเนี่ยมันก็จะลอยไปตามน้ำแล้วมันก็จะไปเกิด ในที่ที่อื่นอีกนะฮะถ้ามันลอยไปตามน้ำที่อื่นนะ เดี๋ยวจะพาเดินไปดู ต้นของมันเล็กๆนะครับ ต้นที่ว่ามันเพิ่งจะเกิดเนาะอันนี้ก็คือต้นใหญ่ของมันแหละนะฮะเนี่ยจะให้เพื่อนๆดูครับนี่นะครับ เป็นต้นที่ว่ามันเกิดมานานแล้วเนาะ มันตายยากด้วยนะครับมันไม่ได้ตายง่ายๆนะ มันไม่ต้องรดน้ำมันไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะ มันอยู่ชายทะเลเนี่ยมันก็งอกงามเจริญงอกงามของมันเอง ถ้าเกิดเราอยากจะมีนะครับเราก็สามารถที่จะหามาปลูกได้นะ ก็เอาต้นมันนี้แหละนะครับต้นที่มัน งอก ต้นที่มันงอกอยู่แถวๆโคนต้นนี้แหละ เราก็เอาไปปลูกนะครับเดี๋ยวผมจะเดินหาให้เพื่อนๆดูนะ นี่ครับ นี่ครับเราเจอแล้วฮะหนึ่งต้นครับนี่ฮะคือต้นสนเห็นไหมครับ ต้นเล็กๆของมัน มันก็จะเป็นแบบนี้เลยต้นเล็กๆนี่ ต้นสนครับต้นสน ต่อไปในอนาคตอีกประมาณสัก5 ปีนี่มันจะสูงใหญ่มากเลยนะนี่ก็คือต้นเล็กๆของมันนะฮะเห็นไหมครับ โอ้สวยมากเลย ต้นเล็กๆของมันจะสวยมากนะครับนี่ฮะให้เพื่อนๆได้ดูกันครับนี่ครับมันน่าจะเกิดจากลูกของมันที่มันตกลงมาเนาะ แล้วมันก็จะมีความชุ่มชื้นตามพื้นดินอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็จะงอกมา เกิดขึ้นเองนะครับมันน่าจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะเขาคงไม่ได้ปลูกมันหรอกนะครับมันน่าจะหล่นมาจากต้นของมันต้นของมันก็อยู่นู่น นู่นนะครับที่เราเห็นเนี่ยนะครับก็คือต้นสนเนาะ มันจะเป็นเหมือนต้นไม้ที่เป็นแบบว่า เนื้อไม้นี่แข็งมากนะครับ แล้วมันสวยด้วยนะแต่เนี้ยต้นเล็กๆของมันพาเพื่อนๆมาดูครับนี่ฮะ ต้นไม้ สวยเหมือนกันนะครับ เอาแล้ววันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวชมชายทะเล แถวแถวหาดสุวรรณเกลียวทอง ที่ตำบลแหลมกลัดอำเภอเมืองจังหวัดตราดนะครับ ก็คือ ใกล้ๆบ้านของผมนี่เองนะครับ ได้มีโอกาสพาเพื่อนๆเดินมาเที่ยวชมกัน วันนี้ก็ขอบคุณมากๆเลยที่รับดูรับชมกันนะครับ เห็นไหมครับบรรยากาศดีมากเลย บรรยากาศดีดี โอ้โห สุดแจ่มเลย อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆครับ บ๊ายบาย